ชอบมาก เดาว่าตอนนี้ที่ไม่เอาฮู้ดออกเนี่ยเพราะว่าผมมันแล้วนะครับ ร้อนแทนเลยอ่ะ นี่คุณสามารถดับเพลิงที่นี่ต่อได้เลยนะ ในกรณีที่ไฟไหม้อ่ะ โอ้เดี๋ยวนะเขาโอ้ยเขางานละเอียดอ่ะ
ทำไม
ตรง <laughs> ตรงใบหน้าอกเขาแบบเขียนเป็นซอสเมนูเป็นอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่อยๆค่อยๆก้าวนะครับ
ครับ
มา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  มาด้วยกันมาด้วยกัน เรียนเชิญฮะ เป็นยังไงบ้างที่ในวันนี้เนี่ยได้
<laughs> เก้าอี้เขาไอ้บ้า
ฮะ
ให้เขานั่ง
โอเค เชิญครับ ขอโทษครับ
โอ้โห
พอดีเพิ่งเพิ่งเป็นนักร้องมาใหม่ๆเลยฮะ
เสียสติเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราเอาเอาไมค์ให้น้องร้องเพลงนะฮะได้ครับ
ไม่ฮะ
ชอบมากนะครับ คนนักร้องเดินขึ้นมาก็ไม่เอาไมค์ทีมงานเห็นนักร้องก็ไม่เอาไมค์ให้นะครับ อ่านี่ร้องเพลง นี่คือเอาเอาเอาเรื่อง <coughs> ผมอยากรู้จริงว่าช่วงแรกเราพลาดคุณไปได้ไงอ่ะ
เออ
กล้องเราจับคุณไม่ติดได้ยังไงอ่ะ แต่งเป็นซอสพริกศรีราชา
ค่ะ
ตราเกาะนนท์มีส่วนประกอบสำคัญโดยปริมาณด้วย พวกคุณมีเวลาจะฟังไหมฮะ
มีอะไรบ้าง อ่ะฮะอยากรู้
ผมผมคือผมอยากรู้ว่าเขาเขาละเอียดมาก อ๋อ เป็นชื่อเพลง เธอมีคนเดียวบนโลก
อ๋อ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามสิบสอง ความรักกำลังก่อตัว สี่สิบสี่ ศพแรก ยี่สิบสอง
มีอย.ด้วยนะ
เออหลับซะแล้ว
อื่นๆมากมาย และอื่นๆอีกมากมาย นี่
นี่
โรงงาน Love Is น่ารักมาก
ลง
โรงงาน Love Love Is
ใช่เอาขยันพูดซะด้วย
<laughs> เออ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โยโย่ค่ะ
โยโย่
ค่ะ มันบ้าง แล้ว
ผมผมไม่เจอคนชื่อโยโย่มานานมาก โยโย่ คุณโยโย่เป็นอยู่ในศรีราชาเลยไหมครับ หรือว่า
คนฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อคน อ๋ออยู่ชาเชิงเทราเหรอฮะ
สาวเชิงเทรา
อยู่ชาเชิงเทราเหรอฮะ
เออชาวเชิงเทรา
พูดยากจังเลยอ่ะ
ฉะเชิงเทราค่ะ ฉะเชิงเทรา
ใช่
ผมว่าตอนเนี้ยลิ้นผมอ่ะมันมันติดเส้นบางอย่างแล้ว แล้วมันจะพูดไม่ถูกเหมือนเดิม
เออเชิงเทรา
สาเชิงชาเชิงเชามานั่งครับ พี่โยโย่ครับ นี่คือ นี่ถือว่าเป็นตัวแทนภาคนะฮะ ซึ่งเราเอาเข้ามาเนี่ย เราจะมาร้องแบบจริงจังเลย เพลงนี้เนี่ยคือผมร้องคู่กันกับคุณอิงค์วรันธร ซึ่งคุณอิงค์เนี่ยไม่สะดวกนะครับ เราติดต่อไปแล้วจริงๆคือคุณอิงค์สะดวก แต่ว่าคุณอิงค์รังเกียจ ซึ่ง อืมเอ้ยเราเราไม่ต้องแจ้งเรื่องนี้ก็ได้เนี่ยเนาะ
โอเค
เอาเป็นว่าก็คือเราเลยหาคนที่มาแทนคุณอิงอ่ะ ได้ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาร้องได้แค่ไหน แต่เท่าที่ดูหน่วยก้านเนี่ย ขยันพูดขนาดนี้น่าจะร้องได้แหละ
ครับ
แต่เอาเป็นว่าในเคสนี้คือ disclaimer ก่อนว่า เวลาเราร้องอยู่ในบ้านเรามั่นใจ <laughs> มันคือที่ของเราไง คุณนึกภาพไหม เวลาเราร้องเราทำคอนเสิร์ตในเวลาเราอาบน้ำอ่ะ เวลาเราทำคอนเสิร์ตช่วงอาบน้ำอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงที่เราเปิดเพลงดังๆ แล้วเราร้องเราก็รู้สึกว่าเราร้องตรงคีย์ดีปกติได้ แต่พอขึ้นมาบนนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่อ่ะ เพราะไม่งั้นป่านนี้พวกคุณทุกคนก็คงแวะเวียนมาขึ้นศรีราชาฮอกันทุกวันนึกภาพไหม เพราะนั้นถ้ามันมีเคสอะไรขึ้นมา เราไปด้วยกันนะ โอเคไหมนี่คืองานกลุ่มนะด้วยกันนะ โอเคหรือเปล่า อี พี ศูนย์จุดสอง อืม โอเค ผมว่าพี่โยโย่ไม่เห็นตัวเองนั่นเลยว่าตอนนี้พี่โยโย่ใส่ชุดอะไรแล้ว โอเค เหมือนเทเลทับบี้สีส้มเลยเป็นตัวใหม่อ่ะ ตัวแร น่ารักมากเป็นตัวแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ พี่โยโย่พร้อมนะ
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมนะ พร้อมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน